ในขณะนี้รอบที่สองแล้วนะครับ เป็นการ แห่ศพรอบฌาปนสถานเป็นประเพณีของ การ ฌาปนกิจศพก่อนทุกครั้ง
ไหนก็ทำเรื่อง รายการ
มันไม่เห็นนะครับ ไปกันก็บอกถ่ายเยอะๆ
เดี๋ยวเราแลกไลน์กันเลย
ให้ผมดู วันรุดชวนรุดสิบวันครับ
หนุ่มๆเดี๋ยวถ่ายให้รูปหนุ่มรูปหนึ่งรูปหนึ่งรูปหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง ไป ไก่
เรามีน้ำดื่มนะครับมีกาแฟโบราณแจก มีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยจั๊บครับขอบคุณโดโด้ครับยุทธพิชัยทานเลขานะครับ ก็เป็นนักแสดงชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีขับเสภา และมีการร้องเพลงเรารอนักร้องอยู่นะครับเพราะยังเหลือเวลาครับ จะดื่มน้ำจะไปทานก๋วยเตี๋ยวไป ทานอาหารหนักๆเชิญเลยนะครับเรามีไว้ต้อนรับนะครับเจ้าภาพอาจจะต้อนรับท่านไม่ทั่วถึงอาจจะไม่รู้จักท่านเพราะภรรยาของผู้วายชนก็เป็นคนนอกวงการ นะครับเป็นคนนอกวงการก็ไม่รู้จักคนในวงการ อาจจะ ไม่รู้จักก็เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับเราก็จะ รับทานอาหารจะรับทานเครื่องดื่มก็เดินไป หาเอาเองนะครับบารมีรอเพียงไว้ ขอบคุณศิลปินดาราทุกท่านนะครับที่ได้มาแล้วและวันนี้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ของวัดศิริพงษ์นะครับที่ต้อนรับขับสู้พวกเราอย่างดี <coughs> พวกเราอย่างดี กลัวแอร์ไม่เย็นเอาพัดลมขึ้นมาเติมให้อีกแล้วนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับในนามของครอบครัว คุณ เมฆวินัยไกรบุตรขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ
ยาว ไม่ร้องง่ายๆ วันละจันทร์ไม่ร้องง่ายๆ
ไว้แด่คนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ ชีวิต เราคิดเพื่อชาติอับปาง เพื่อไทยต้องมาไล่หลัง ทั่วพื้นแผ่นดินทอง ไทยคงเป็นไทยมิใช่ชาติเป็นเฉลย ไทยไม่เคย
นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อันนี้เป็นการบรรดาเพื่อนๆนะครับชมรม
นะครับ เรามี รวมพล
คนรักวิ่ง
ไปแล้วจะร้อง
วิ่งให้จริง
เรายังมีเวลา
วิ่งให้ไกล รวมพล คนแดนไกล คนแดนไกล ไม่สำคัญ รวมพล รวมแรงใจ วิ่งกันไป ใจเดียวกัน รวมพล รวมพลัง วิ่งสู่ฝัน สู่จุดหมาย รวมพล คนรักวิ่ง วิ่งให้จริง วิ่งให้ไกล รวมพล คนแดนไกล คนแดนไกล ไม่สำคัญ รวมพล รวมแรงใจ วิ่งกันไป ใจเดียวกัน รวมพล รวมพลัง วิ่งสู่ฝัน สู่จุดหมาย รวมพล คนรักวิ่ง วิ่งให้จริง วิ่งให้ไกล รวมพล คนแดนไกล คนแดนไกล ไม่สำคัญ รวมพล รวมแรงใจ วิ่งกันไป ใจเดียวกัน รวมพล รวมพลัง วิ่งสู่ฝัน สู่จุดหมาย รวมพล รวมพล รวมพล
เป็นเพจที่พี่เมฆก่อตั้งขึ้นมานะคะ เพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ ต้องการออกกำลังกาย เราก็เลยกำเนิดเพจนี้ขึ้นมานะคะ ที่เป็นเพื่อนของเฮียเมฆที่ร่วมกันก่อตั้ง วิ่งขึ้นมานะคะขอบคุณสื่อมวลชนค่ะ
ปกติก่อนเนาะปกติถ่ายรูปภาพนิ่ง